ร้านของเล่นที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง มาช็อปของเล่นเข้าบ้านจ้า ซึ่งรอบเนี้ยที่หลินช็อปอะก็คือจะเป็นตัว figure แล้ว figure อะหลินน่าเรื่องของทามาชินะทุกคนทามาชิก็ต้องร้านนี้นี่เนาะ คือรอบเนี้ยหลินอยากให้ทุกคนช่วยเลือกของเล่นกับหลินนะ รอบที่แล้วอะหลินก็เลือกตัวคิโรเหมือนกันนะ เป็นงาน SHF ค่ะ figure ตัวนี้หลินจะเอาตัวนี้นี่ อันนี้เป็น SHF เหมือนกัน ก็คือเป็นของโซโลกับลูฟี่ อยากดูอันเนี้ย
อันนี้ครับ
ช่วยหลินเลือกหน่อยนะคะ โดยการแบบว่ากดหัวใจให้หน่อย ถ้าเกิดเป็นโซโลให้หัวใจเขียวลูฟี่หัวใจแดงไว้นะคือลังเลสองตัวนี้ ก่อนหน้านี้โดนคิรัวไปแล้ว เดี๋ยวหลินขออธิบายนิดนึงว่าทำไมหลินถึงเลือกงานนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าจุดขยับเนี่ยเห็นปะตั้งแต่ข้อแขนข้อมือเนี่ยขยับได้หมดเลยนะ แล้วก็พอเขาอ่ะมีพร้อมเลย ส่วนหน้าเนี่ยคือเขามีเยอะมากๆ อันนี้คือสาเหตุว่าทำไมหลินต้องเลือกแบบ figure แบบนี้นะคะทุกคน แกดูท่ามันจับท่าได้แบบนี้เลยเว้ยหลินเจอสิ่งนี้เมทัลบิวเอาจริงนะคือเมทัลบิวอ่ะเป็นสุดยอดของ figure สุดยอดของของเล่นแล้ว เพราะว่างานเนี่ยค่อนข้างสวยมากๆ อยากเล่นสักครั้งในชีวิตนะทุกคน ราคาก็จะค่อนข้างไม่แรงเลย คือจุดเด่นเขาอ่ะจะเป็นเหล็กไม่ได้เป็นประกอบนะ หลายๆคนจะคุ้นว่าเอ้ยอาจจะเป็นประกอบหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบแนวอีวาเกเลียน แต่ว่าตัวเนี้ยตั้งโชว์ได้เลย แล้วก็จะมีฟังก์ชันเหมือนแบบว่าเป็นอุปกรณ์เสริมของนางอยู่ในนี้ด้วยอ่ะ